สวัสดีครับ ลุงเท่งนะครับจาก cactus ริมรั้วครับ วันนี้ลุงก็จะมา โมดิฟายใหม่ คือมาเปลี่ยน เปลี่ยนดินตัดแต่งรากครับเพราะว่าครบปีแล้วยังไม่เคยได้เปลี่ยนเลย นี่ครับ เห็นไหมครับโคนเริ่มยุบแล้วครับแสดงว่า ราก รากเริ่มมีปัญหาแล้วครับ โทรมหมดเลยครับไม่ค่อยได้ดูแล เนี่ยต้นนิ่มหมดแล้วครับบุ๋มลงไปเลยครับ นี่แต่ก่อน เป็นที่นิยมนะครับ V เขาเรียกว่า V Type แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ นี่ก็ V นะเนี่ยครับ ไม่เป็นไรครับเรา เราปลูกเพราะว่าเราชอบเราก็ปลูกไป เนี่ย ต้นเอียงหมดแล้วครับ ต้นนิ่มด้วย ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ก็จะมีกรรไกรไว้ตัดรากครับ แล้วก็ กระมังไว้ใส่ดินเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะลองรื้อให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ เอาดินออก แต่ลุงลืมไปว่าจะเปลี่ยนรากเอ้ยจะเปลี่ยนกระถางวันนี้เมื่อวานเลยรดน้ำก็เลยแฉะแฉะหน่อยครับเนี่ย รากไม่ค่อยมีแล้วครับหลุดหมดแล้ว รู้สึกจะมีเพลี้ยเพลี้ยแป้งด้วยครับ เนี่ยขาวๆเนี่ยครับ เนี่ยขาวๆเพลี้ยแป้งทำให้รากไม่ดูดอาหาร แล้วก็โคนนิ่มเดี๋ยว เราลื้อแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำก่อนแล้วค่อย นำมาตัด ไหนดูดูต้นนี้สิ เดี๋ยวกระถางก็ไปล้างน้ำด้วยครับ เป็นเพลี้ยหมดเลยครับนี่ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปล้างน้ำ นี่ก็วี ต้นนี้ลักษณะอาการก็หนักเหมือนกันครับ บุบเยอะเลยครับ มีเพลี้ยแป้งไหม ยังยังพอจะมีรากใหม่ ไม่เป็นไรครับเราก็ ไหนๆก็รื้อแล้วรื้อทีเดียวเลย ดินก็แน่นหมดแล้วครับเนี่ยดินดินเสื่อมหมดแล้วก็มีเพลี้ยเหมือนกันนะครับ ก๊อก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 มีใครอยู่ไหม อันนี้ก็วีนะครับ แต่ต้นนี้ ก็ไม่ยังต้นยังไม่นิ่มแข็งดีแต่ว่า ลุงว่ากระถางเขาจะแคบไปแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ใส่กระถางสามนิ้วแล้วกันครับไปสี่นิ้วแล้วกันครับ ต้นนี้รากเยอะดีครับ เดี๋ยวเรายังไม่ตัดนะครับเราไปล้างก่อน แล้วค่อยมาตัดครั้งสุดท้ายทีเดียว ต้นนี้ก็ใหญ่ครับ เขาเรียกอะไรเต่าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับกิโกะ แต่ว่าก็ บุบบิบบูบี้เหมือนกันครับ เริ่มเริ่มนิ่มแล้วครับ ไหนสำรวจรากมีเพลี้ยไหม มีเหมือนกันครับ เนี่ยครับเพลี้ยแป้ง เป็นขาวๆอย่างแบบนี้ครับ เพราะลุงไม่ค่อยได้ใส่ยาฆ่าเพลี้ยหรอกครับ ลดแต่น้ำ เติมแต่ปุ๋ยแค่นั้นครับ ประมาณนี้ครับ ต้นนี้ก็แปลกๆครับ ลุงว่าเขาจะเหลืองๆแล้วเนี่ยครับแสดงว่าไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว รากก็ปุ้นๆเนี่ยไม่มีรากแล้วครับรากเสียหมดแล้ว เนี่ยรากหยิบดุดเลยครับ ถ้าไม่รื้อก็รอ รอตุยครับ ก็ก็ก็ โอเคครับเดี๋ยวลุงรื้อให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ไปล้างน้ำทีเดียวครับ นี่ครับหลังจากที่ลุงตัดรากเสร็จแล้ว เนื่องจากมีเพลี้ยแป้งเยอะลุงก็เลยคิดว่า เอามาแช่ปุ๋ยแช่ยาฆ่าเพลี้ยเลยดีกว่าครับ ไหนๆเราก็รื้อรื้อมาแล้ว แล้วก็แช่ไว้สักสิบห้าถึงยี่สิบนาที เราก็ เอาขึ้นมาวางไว้ ลุงแช่ไว้ยี่สิบกว่านาทีแล้วครับ มันมียาก็เลยไม่อยากเอามือจับครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอาขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับเอาขึ้นมาแล้ว ลุงก็จะวางผึ่งเอาไว้ ในที่ที่ลุงเลี้ยงเนี่ยครับ มันไม่ใช่โรงเรือน เพราะว่าลุงไม่มีโรงเรือน ผึ่งลมผึ่งแดดอ่อนๆไว้ น่าจะผึ่งไว้ยาวๆเลยครับสัก สิบยี่สิบวันเลยครับเพราะว่าเราตัดรากเขาเยอะ บางต้นก็น่าเป็นห่วงเพราะว่ารากไม่มีเลยเช่นต้นนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ รอดก็ได้อยู่ต่อครับ ถ้ากลับดาวก็ ก็ต้องกลับดาวครับ นี่ครับเราจะทิ้งเอาไว้อย่าง แบบนี้ประมาณ สองอาทิตย์แล้วครับรอแผลแห้งรอแห้งสนิทรอเราขยันเราก็ค่อยมาลงปลูกกันนะครับ เดี๋ยวเวลาลุงจะลงปลูกแล้วเดี๋ยวลุงค่อยมาทำคลิปใหม่นะครับ ถ้าเกิด ผิดถูกยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่ทำตามวิธีของลุงครับที่ลุงคิดว่าเออมันเหมาะกับลุงครับถ้าใครมีคำแนะนำก็ แนะนำลุงลุงได้นะครับ ยินดีรับฟังคำแนะนำคำติชมนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเท่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้มือใหม่หัดเลี้ยง cactus ครับเออเดี๋ยวครับส่วนนี่ครับลุงใส่ ยาเร่งรากยาฆ่าเพลี้ยแล้วก็สารจับใบแอปซ่า มีเหลือก็ใส่ไปเลยครับ แล้วเวลาเอาไปทิ้งก็เอาไปเทรดต้นไม้ข้างนอกต้นไม้สวยงามที่ไม่ใช่ cactus แล้วครับ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ